สำหรับใครที่กำลังมองหาเรื่องหลอนๆบนท้องถนนแล้วก็ ผมอยากให้คุณลองมาฟังเรื่องนี้ดูก่อนนะครับ เพราะเรื่องนี้อาจจะทำให้คุณ มองทางหลวงหมายเลข 333 ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เนื่องจากเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่เจ้าของเรื่องจำเป็นต้องสัญจรผ่านถนนเส้นดังกล่าว ในช่วงเวลากลางดึกที่เงียบสงัด ก่อนที่กลุ่มของเจ้าของเรื่องจะหลงทางเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่สร้างความสยองขวัญให้กับพวกเขาจนยากที่จะลืมเลือน กับเรื่องที่มีชื่อว่า วงกตข้างทางหลวง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณน้อย ซึ่งเธอได้ส่งเรื่องนี้เข้ามาทางเพจ Facebook เล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ โดยเรื่องราวที่คุณน้อยส่งเข้ามาในครั้งนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เธอกับสามีได้ไปประสบพบเจอมาด้วยตนเอง อีกทั้งผมต้องขอให้ชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเหตุการณ์ทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2539 คุณน้อยเติบโตมาในครอบครัวของชาวอยุธยา ก่อนที่ครอบครัวของเธอจะย้ายถิ่นฐานมาทำการค้าขายเฟอร์นิเจอร์ อยู่ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งร้านของเธอก็มีทั้งงานไม้เนื้อแข็ง รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์หลากหลายประเภท ร้านแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงที่ทำมาหากิน แต่ยังเป็นบ้านพักอาศัยของพวกเธอและครอบครัวอีกด้วย จนกระทั่งเหตุการณ์ในคืนหนึ่ง ก็ได้กลายเป็นรอยหลอนที่ฝังลึกในใจ และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของประสบการณ์หลอนที่เธอไม่เคยลืม ในปีที่เกิดเรื่องช่วงประมาณ 3 ทุ่มกว่า คืนนั้นบรรยากาศในร้านเงียบสงัด ของในสต็อกก็เหลือเพียงไม่กี่ชิ้น คุณน้อยกับแฟนกำลังจะเตรียมตัวเข้านอน แต่แล้วพวกเขาก็ได้ยินเสียงตะโกนโวยวายที่ดังขึ้นมาจากหน้าร้าน เสียงดังกล่าวเป็นเสียงของลุงฤทธิ์ลูกจ้างเก่าแก่ผู้ซื่อสัตย์แต่ติดเหล้าหนัก โดยลุงฤทธิ์แกก็ตะโกนเร่งเร้าขึ้นมาว่า เถ้าแก่เอ้ย พรุ่งนี้จะไม่มีของขายแล้วนะ ไปหารับโซฟาไม้มาขายกันเถอะ ไปกัน ตอนนี้ที่ลงของเขาคงยังไม่นอนกันหรอก ตอนแรกคุณน้อยก็คิดแค่เพียงว่าลุงฤทธิ์คงจะดื่มเหล้าขาวมาจนเมาได้ที่แล้วก็เกิดอาการคึกเหมือนกับครั้งก่อนๆแต่ถ้อยคำที่ได้ยินดันไปตรงกับแผนที่ครอบครัวเพิ่งจะคุยกันไว้ ว่าพวกเขาจะกลับบ้านที่อยุธยาแล้วตีรถเข้าไปกรุงเทพเพื่อไปลงของมาขายคำพูดของลุงฤทธิ์จึงไปจุดประกายความคิดในหัวของคุณน้อย ความคิดที่วนเวียนทำให้คุณน้อยนอนไม่หลับก่อนที่เธอจะเห็นว่าแฟนเดินลงไปคุยกับลุงฤทธิ์และตอนนั้นยิ่งเธอนอนคิดเธอก็ยิ่งเป็นกังวลว่าถ้าหากไม่รีบไปลงของไว้วันต่อๆไปก็อาจจะไม่มีสินค้าวางขายอย่างที่ลุงฤทธิ์แกว่าเอาไว้จริงๆ แต่ปัญหาคือคุณพ่อและคุณแม่ของเธอท่านได้เดินทางกลับอยุธยาไปก่อนแล้วกว่าจะรอให้คุณพ่อกับคุณแม่ตีรถกลับมาเพื่อเข้าไปกรุงเทพพร้อมกันมันก็เสียเวลาไปหลายวันนั่นหมายถึงรายได้ที่จะหายไปและหน้าร้านที่โล่งเปล่าในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ ในขณะที่นอนคิดอยู่นั้นคุณน้อยก็ได้ยินเสียงคุณถิ่นซึ่งเป็นสามีของเธอที่กำลังนั่งสนทนากับลุงฤทธิ์อยู่ที่ชั้นล่างและจากบทสนทนาดังกล่าวก็เหมือนกับว่าลุงแกจะเป็นกังวลว่าถ้าปล่อยไว้เช่นนี้ร้านจะไม่มีของขายเพราะที่ร้านเพิ่งจะขายเฟอร์นิเจอร์ชุดใหญ่ไปได้ เลยทำให้หน้าร้านตอนนี้โล่งไปหมดและมันก็ทำให้คุณน้อยมีเงินสดติดตัวอยู่ราวๆ 50,000 บาทเช่นกัน คุณน้อยนึกถึงคำพูดของคุณแม่ที่เคยบอกว่าหากไม่อยากรอท่านกลับมาจากอยุธยาก็สามารถออกไปหาของมาขายได้เอง เมื่อคิดได้เช่นนั้นคุณน้อยจึงตัดสินใจเดินลงมาจากชั้นบนเพื่อไปบอกกับลุงฤทธิ์ด้วยตัวเองว่าแม่ได้ฝากเงินไว้ก้อนหนึ่งนั่นแหละลุงเผื่อว่าจะได้เอาไว้ลงของในยามฉุกเฉินแม้ในใจตอนนั้นเธออยากจะเข้านอนเต็มที่แต่ก็รู้ดีว่าการไม่ไปหาของมาขายคงไม่ใช่เรื่องดีนักเพราะนี่คือธุรกิจที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องทั้งบ้าน อีกทั้งรถก็เป็นของคุณน้อยเงินทุนก็มีหากนิ่งเฉยก็คงไม่มีสินค้าไปสู้กับร้านอื่นตามที่ลุงแกว่าเอาไว้ ด้วยเหตุนี้คุณน้อยจึงขอปรึกษากับคุณถิ่นเป็นการส่วนตัวก่อนที่เธอจะตัดสินใจออกเดินทางกันในคืนนั้นเลยโดยให้ลูกชายคนโตที่กำลังเรียนอยู่ชั้นม.6 และลูกสาวคนเล็กช่วยกันดูแลบ้านเพียงลำพัง คุณน้อยคิดว่าการตีรถไปหาของจากจังหวัดใกล้ๆน่าจะใช้เวลากันไม่มากนักและอีกอย่างตัวลุงฤทธิ์เองแกก็ค่อนข้างรู้จักแหล่งขายของในหลายจังหวัด จึงไม่คิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรหากออกกันไปตอนนี้ ในคืนนั้นอากาศเย็นและเงียบสงัด ราวกับทั้งโลกกำลังหลับไหล คุณน้อยบอกให้คุณทินขับรถไปตามเส้นทางที่ลุงฤทธิ์แนะนำ ซึ่งจากน้ำเสียงที่ดูมั่นใจของลุงก็ทำให้ทั้งสองคนคิดว่าปลายทางคงจะได้สินค้ามาเติมที่ร้านอย่างแน่นอน ซึ่งเวลาที่เริ่มออกเดินทางกันในตอนนั้น มันก็ล่วงไปถึง4 ทุ่มกว่าเสียแล้ว ถนนหนทางในยามค่ำคืนแม้ตอนแรกจะยังมีแสงไฟ จากตัวเมืองในจังหวัดให้เห็นอยู่บ้างแต่เมื่อขับพ้นย่านชุมชนออกมาความมืดก็เข้าโอบล้อมรอบตัวอย่างรวดเร็ว จนเหลือแต่เพียงแสงไฟหน้ารถที่สาดส่องไปในความมืดบนท้องถนน พอขับกันมาได้สักระยะหลังจากที่เลี้ยวออกมาจากทางหลวงหมายเลข333ลุงฤทธิ์ก็ขอให้คุณถิ่นจอดรถอย่างกระทันหันพอคุณน้อยหันไปมองรอบตัวก็พบว่ามีเพียงท้องนากว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ตัดด้วยแนวกระท่อมไม้เล็กๆที่ตั้งกระจัดกระจายอยู่ตามริมคันนาเหล่านั้น บางหลังก็มีแสงไฟริบหรี่แต่ดันเงียบเหงาราวกับไม่มีใครอยู่ ลุงฤทธิ์ก้าวลงจากรถแล้วเดินไปเคาะประตูเพื่อเรียกเจ้าของบ้านทีละหลังเสียงเรียกดังชัดในความเงียบแต่กลับไม่มีเสียงตอบรับหรือแม้แต่เงาคนโผล่ออกมาให้เห็น ลุงฤทธิ์บอกเพียงว่าแกจำได้ว่าบริเวณนี้มีคนขายเฟอร์นิเจอร์ไม้ฝีมือดีแต่พอตกค่ำความทรงจำเรื่องเส้นทางก็เริ่มเลือนรางไปตามความมืดจนจำไม่ได้ชัดว่าจุดไหนคือบ้านของพ่อค้าไม้ที่เคยรู้จัก คุณน้อยที่เริ่มรู้สึกเอะใจจึงก้มตัวไปกระซิบคุณถิ่นเบาๆว่า ลุงฤทธิ์แกเมาจนคิดไปเองหรือเปล่าว่าที่นี่มีของขายอยู่แถวนี้แต่กระนั้นเธอก็ยังไม่อยากขัดใจ เพราะลุงแกก็คือคนเก่าคนแก่ที่พ่อกับแม่ไว้ใจเรื่องของการลงของซึ่งในอดีตแกก็ทำรายได้เข้ากงสีของครอบครัวคุณน้อยเป็นกอบเป็นกำมามากแล้ว แม้ตอนนั้นลุงฤทธิ์จะพยายามร้องเรียกและเคาะประตูอยู่หลายหลังแต่ก็ยังไม่มีใครโผล่มาให้เห็นสักคน ความวังเวงเริ่มคลืบคลานเข้ามาในจิตใจ ลุงฤทธิ์เริ่มแสดงอาการหงุดหงิด แกถอนหายใจและบ่นพึมพำกับตัวเองว่าคืนนี้คงไม่เจอแหล่งขายแล้วแหละ คุณถิ่นจึงเสนอให้ลองเปลี่ยนเส้นทางโดยขับเข้าไปในหมู่บ้านต่างๆเพื่อจะโชคดีไปพบแหล่งขายของข้างหน้าซึ่งระหว่างทางคุณน้อยก็ลดกระจกลงนะครับเพื่อสอบถามชาวบ้านที่พบเห็นตามข้างทางแต่ทุกครั้งที่เอ่ยปากถามชาวบ้านเหล่านั้นกลับเงียบปากแล้วเดินหนีไป หรือไม่ก็เมินราวกับว่าพวกเขาไม่มีตัวตน คุณน้อยสังเกตเห็นว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าคุณถิ่นและลุงฤทธิ์แต่งตัวคล้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยทำให้ชาวบ้านรู้สึกหวาดกลัว และไม่กล้าเข้าใกล้พวกเขาแต่เมื่อเวลาล่วงไปจนเกือบจะเที่ยงคืนลุงฤทธิ์แกจึงขอเปลี่ยนแผนอีกครั้งโดยแกเอ่ยขึ้นมาอย่างมั่นใจว่าขอให้คุณทินขับลึกเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งแกบอกว่ามันจะอยู่กลางป่าและเป็นหมู่บ้านที่ต้องใช้เวลาขับเข้าไป นานกว่าหมู่บ้านที่ขับผ่านกันมาเมื่อครู่ ความเงียบแผ่ปกคลุมภายในรถจนทำให้คุณน้อยทนไม่ไหว ก่อนที่เธอจะเอ่ยถามขึ้นมาเป็นคนแรกโดยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความกังวล คุณลุงคะ ลุงเคยมาแถวนี้หรอ แต่คำตอบที่ได้จากลุงฤทธิ์กลับไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นแต่อย่างใด เมื่อแกบอกว่าไม่เคยหรอก แต่ลุงคิดว่าพอยิ่งขับเข้ามาลึกๆ มันก็จะต้องมีของขายอยู่แน่ๆ จนคุณน้อยก็อดคิดไม่ได้นะครับ ว่าใครมันจะมาขายของกลางป่า แถมยังเป็นเวลาดึกๆดื่นๆเช่นนี้ รถของคุณถิ่นค่อยๆเคลื่อนตัวลึกเข้าไปสู่ถนนชนบท ความมืดกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว และมองไม่เห็นไฟจากรถคันอื่นเลยแม้แต่คันเดียว จนกระทั่งเส้นทางเบื้องหน้า ได้นำพาพวกเขามาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็ไม่มีป้ายบอกชื่อหมู่บ้าน และสิ่งแรกที่เหลือไปเห็น ก็คือศาลขนาดมหึมา ที่ตั้งตระหง่านอยู่ทางเข้าหมู่บ้าน มันใหญ่เสียจนเกือบจะเท่ากับศาลหลักเมืองในตัวจังหวัด ความเก่าแก่และความขลังของศาลทำให้บรรยากาศรอบๆชวนให้ขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก คุณถิ่นเริ่มขับรถลึกเข้าไปในหมู่บ้านแห่งนั้น ในสายตาของคุณน้อยตอนแรก ก็เหมือนจะเห็นเงาคนเดินอยู่ไกลๆ แต่พอรถเลี้ยวเข้าไปใกล้ กลับพบว่าทั้งหมู่บ้านเงียบสนิท ไร้เสียงของผู้คน มีเพียงหมาจรหลายตัวที่นอนเรียงรายอยู่ข้างทาง บางตัวเงยหน้าขึ้นมามอง ราวกับพวกมันจับจ้องทุกฝีก้าวของผู้มาเยือน แม้ความวังเวงจะกัดกินหัวใจ แต่คุณถิ่นและลุงฤทธิ์ก็ยังคงไม่ละความพยายามที่จะหาสินค้ากลับไปขาย ส่วนคุณน้อยก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยและหงุดหงิด สายตาที่กวาดมองไปรอบๆ ก็พบว่าที่นี่ไม่มีสิ่งใดบ่งบอกถึงความทันสมัย บ้านเรือนที่พอจะดูใหม่ก็มีอยู่นิดหน่อย บางหลังเป็นบ้านสองชั้นยกใต้ถุนสูง ที่ทำขึ้นจากไม้ทั้งหลัง ฝาบ้านสานด้วยไม้ไผ่ หรือมุงด้วยฟางและใบไม้ ลักษณะคล้ายกับกระท่อม ที่ตั้งกันอยู่เป็นกระจุกจนกลายเป็นหมู่บ้าน มากกว่าที่จะเป็นชุมชนถาวร เส้นทางในหมู่บ้านเป็นเพียงถนนลูกรังสีแดง ไม่มีเสาไฟให้เห็นสักต้น และเหนือสิ่งอื่นใด คือไม่มีแม้แต่เงาคน คุณถิ่นขับรถวนกลับมาถึงที่ศาลใหญ่บริเวณทางเข้า ก่อนที่คุณน้อยจะบอกให้ไปหยุดรถ อยู่หน้ากระท่อมขนาดใหญ่ทางขวามือ ที่ดูโดดเด่นกว่าบ้านหลังอื่นๆในละแวกนั้น ก่อนที่เธอจะตะโกนถามเข้าไปในบ้านหลังนั้นเสียงดัง แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็มีเพียงความเงียบ แม้ว่าตอนนั้นคุณน้อยจะบอกให้คุณทิน บีบแตรเรียกก็ไม่มีใครโผล่ออกมา สิ่งเดียวที่ขยับและเคลื่อนไหว มีเพียงฝูงหมาจรหลายตัวที่เดินอยู่ริมถนน มันไม่ได้ส่งเสียงเห่า ไม่ได้วิ่งหนี แต่แค่จ้องมองแล้วเดินวนอย่างไร้จุดหมาย ซึ่งภาพดังกล่าวก็ทำให้คุณน้อยรู้สึกขนลุก เพราะมันผิดวิสัยจากปกติอย่างสิ้นเชิง ลุงฤทธิ์ที่ยังไม่ละความพยายามและความตั้งใจก็แนะนำให้คุณทินขับรถเข้าไปให้ลึกกว่าเดิมอีกซึ่งหลังจากที่ขับรถกันเข้ามาได้สักพัก คราวนี้พวกเขาก็ไปเจอเข้ากับสี่แยกซึ่งดูเหมือนจะเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้านแห่งนี้ คุณถิ่นตัดสินใจเลี้ยวขวาแล้วขับไปตามทางเรื่อยๆเส้นทางทอดยาวออกไป สู่พื้นที่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเปิดโล่งแล้วไม่นานก็ไปเจอกับอีกหมู่บ้านหนึ่งที่หน้าหมู่บ้านมีศาลขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ ซึ่งลักษณะและขนาดที่เห็นก็แทบจะถอดแบบจากศาลที่เห็นในหมู่บ้านก่อนหน้านี้ไม่มีผิด ลุงฤทธิ์พ่นคำสบถออกมาด้วยความหงุดหงิดว่าแม่งเอ้ยเอาอีกแล้วบ้าไปแล้วมีศาลเหมือนไอ้หมู่บ้านตะกี้เปียบเลย คุณถิ่นจึงลดความเร็วลงเพื่อไม่ให้ฝุ่นดินแดงมันฟุ้งตลบแต่ทว่ายิ่งขับลึกเข้าไป คุณน้อยก็ยิ่งสังเกตเห็นถึงความผิดปกติเพราะสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้เธอนึกออกว่านี่มันคือหมู่บ้านแห่งเดิมไม่เพียงแต่ตัวบ้านและเส้นทางที่คุ้นตาแต่มันเหมือนกันแม้กระทั่งฝูงหมาจรที่นอนเรียงรายราวกับทุกอย่างย้อนกลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้น เมื่อคุณถิ่นขับรถผ่านสี่แยกเดิมเขาก็เริ่มเอะใจนะครับเพราะทีแรกก็คิดแค่ว่าเขาอาจจะขับรถหลงทางเพราะความมืดและตอนนั้นก็ไม่มีใครคุ้นทางจึงอาจจะเผลอเลี้ยวกลับมาโดยไม่รู้ตัวแต่เมื่อขับหลงเข้ามาเจอเป็นครั้งที่สองคุณถิ่นก็เลือกที่จะเลี้ยวซ้ายและหลีกเลี่ยงเส้นทางเดิมโดยเขาหวังว่ามันจะพาออกไปจากพื้นที่ลึกลับแห่งนี้ทว่าหลังจากนั้นไม่นานรถกลับวนกลับมาที่หมู่บ้านเดิมอีกครั้งและคราวนี้พวกหมาจรกลุ่มเดิมก็เริ่มเห่าหอนรับกันไปทั่วราวกับประกาศการมาถึงของผู้บุกรุก นอกจากนี้ในตาของพวกหมาทุกตัว ก็สะท้อนแสงกลับมาเป็นสีแดงอ่อนๆอีกด้วย ในตอนนั้นลุงฤทธิ์ที่นั่งเงียบมานานก็ดูเหมือนจะเริ่มหมดความอดทนนะครับแกลดกระจกลงแล้วตะโกนลั่นหมู่บ้านด้วยคำหยาบคายเสียงคำสบถด่าสะท้อนก้องและหายเข้าไปในความมืดแต่มันก็ยังไม่มีใครโผล่ออกมาให้เห็นเลยสักคน ราวกับว่าหมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีผู้อยู่อาศัยมาตั้งแต่แรก ในจังหวะที่ความอึดอัด เริ่มก่อตัวจนแทบจะทนไม่ไหว คุณถิ่นก็ตัดสินใจหยุดรถกลางความมืดแล้วหันไปบอกลุงฤทธิ์ที่นั่งอยู่เบาะหลังเพื่อขอให้แกก้มลงไปหยิบปืนที่ซ่อนอยู่ให้หน่อย คำพูดดังกล่าวทำให้คุณน้อยหันควับมามองด้วยความตกใจ ก่อนที่ลุงฤทธิ์จะเอื้อมมือไปหยิบปืนสีโครเมียมแล้วส่งมันต่อให้คุณถิ่นอย่างระมัดระวัง แต่ความจริงแล้วมีเพียงคุณถิ่นและคุณน้อยเท่านั้นที่รู้ว่าที่ลุงแกส่งให้มันเป็นปืนปลอมส่วนปืนจริงอีกกระบอกจะถูกซ่อนเอาไว้อยู่ที่ใต้ที่นั่งคนขับ และคุณถิ่นก็ตั้งใจพกมันมาด้วยเพราะรู้ดีว่าคืนนี้พวกเขาจะต้องเดินทางไกลแถมยังมีเงินสดติดตัวมาจำนวนมากจึงต้องเตรียมพร้อมไว้เพื่อความปลอดภัย ท่ามกลางความเงียบลุงฤทธิ์บ่นขึ้นมาเหมือนอยากระบายความอัดอั้นว่าเราหลงทางกันแล้วนะคุณทินวนอยู่แต่ที่เดิมกับหมู่บ้านแปลกๆนี่คุณถิ่นที่มือหนึ่งจับพวงมาลัยส่วนอีกมือก็กำปืนไว้แน่นจึงหันไปตอบด้วยความหงุดหงิดว่าเลี้ยวขวาก็แล้วเลี้ยวซ้ายก็แล้วงั้นครั้งนี้เราลองขับตรงไปเลยดีไหม ซึ่งคุณน้อยก็พยักหน้าด้วยความเห็นด้วยอย่างเต็มที่นะครับเพราะในใจของเธอตอนนี้ไม่ได้สนเรื่องเฟอร์นิเจอร์อีกแล้วเธอแค่อยากออกจากหมู่บ้านลึกลับแห่งนี้ได้โดยเร็วที่สุด เมื่อคุณถิ่นเหยียบคันเร่งตรงไปตามถนนเส้นทางตรงหน้ามันก็เหมือนจะกวนประสาทพวกเขาเพราะมันพาทุกคนวนกลับมายังหมู่บ้านแห่งเดิมอีกครั้งราวกับถูกขังไว้อยู่ในเขาวงกต โดยความโกรธและความกลัวปะปนกันคุณถิ่นจึงเหยียบคันเร่งเบิ้ลเครื่องจนเสียงดังก้องไปทั่วทั้งหมู่บ้านพร้อมบีบแตรค้างยาวราวกับต้องการปลุกให้คนทั้งหมู่บ้านตื่นขึ้นคืออย่างน้อยก็อยากให้มีใครสักคนออกมาด่าเพื่อยืนยันว่าที่นี่ยังมีคนอยู่จริงๆทว่ามันกลับมีแค่เพียงเสียงหมาจรที่พากันหอนประสานกันอย่างโหยหวน คุณน้อยแอบคิดในใจว่าดีแล้วที่คุณถิ่นไม่บอกลุงฤทธิ์เรื่องปืนจริงที่ซ่อนอยู่ใต้เบาะเพราะไม่งั้นลุงแกคงจะขอไปยิงขึ้นฟ้าเพื่อระบายอารมณ์ของแกในตอนนี้แน่ๆ ก่อนที่คุณน้อยจะเอ่ยขึ้นมาว่าหยุดกันก่อนเถอะ เรามาสงบสติอารมณ์กันก่อนคุณถิ่นจึงค่อยๆชะลอความเร็วแล้วขับรถไปจอดอยู่ที่สี่แยกกลางหมู่บ้าน ในตอนนั้นคุณน้อยก็เสนอให้คุณทินลองวนไปที่ทางซ้ายอีกรอบซึ่งคราวนี้มันก็เกิดสิ่งที่แปลกประหลาดขึ้น เมื่อเส้นทางที่เคยขับไปเบื้องหน้ามันไม่เหมือนเดิมถนนลูกรังทอดยาวออกจากหมู่บ้านทางขวามือมีภูเขาลูกหนึ่งตั้งตระหง่านตัดกับท้องฟ้าที่มืดมิด ส่วนทางซ้ายกลับมีสระน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ ที่สะท้อนกับแสงจันทร์จนเห็นเป็นระลอกคลื่นซึ่งเธอก็จำได้แม่นนะครับว่าตอนแรกที่เลี้ยวมาทางนี้เส้นทางมันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นเลยสักนิด คุณถิ่นบอกให้คุณน้อยหยิบไฟฉายจากในรถมาส่องซึ่งความจริงพวกเขาก็ทำกันแบบนี้ตั้งแต่อยู่ในหมู่บ้านแล้วนะครับเพื่อมองหาสิ่งผิดปกติระหว่างทางก่อนที่คุณน้อยซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายจะใช้ไฟฉายสาดแสงไปตามข้างถนน พอรถแล่นผ่านสระน้ำใหญ่เธอก็หันแสงลงไปบนผิวน้ำแล้วในเสี้ยววินาทีนั้นเองทุกคนในรถก็เห็นพร้อมกันว่ามันมีฝูงปลาจำนวนมหาศาลกระโดดขึ้นมาเหนือผิวน้ำเป็นสาย คุณน้อยไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนในชีวิต และจากสีหน้าของคุณทิน ก็ดูจะตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นไม่แพ้กัน ทางลุงฤทธิ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานก็ยังเอ่ยขึ้นมาเสียงหลงว่าแกไม่แน่ใจ ว่านี่เป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติหรือพวกมันตกใจในแสงไฟที่ส่องไปกันแน่ ลุงฤทธิ์บอกให้คุณถิ่นจอดรถที่ข้างสระซึ่งตอนแรกคุณน้อยก็นึกว่าแกคงอยากจะลงไปปลดทุกข์เบาเฉยๆแต่มันกลับกลายเป็นว่าลุงแก เดินไปที่ท้ายรถแล้วหยิบไฟสปอตไลท์ออกมา ก่อนที่จะใช้มันส่องลงไปในผิวน้ำแสงสีขาวสว่างฉายให้เห็นปลาจำนวนมากที่กำลังว่ายวนกันอยู่เต็มสระก่อนที่ลุงจะเรียกให้ทุกคนลงมาดูด้วยกัน นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย ลุงฤทธิ์พึมพำไม่กระพริบตาจากนั้นสีหน้าของแกก็เปลี่ยนเป็นความอยากได้แกพูดเหมือนตัดใจแล้วว่าคืนนี้ยังไงก็คงจะหาร้านขายเฟอร์นิเจอร์ส่งไม่เจอ แต่อย่างน้อยๆพวกเราก็ไม่ควรกลับบ้านกันมือเปล่าลุงฤทธิ์ก้าวลงไปที่ขอบสระแล้วพยายามจ้วงมือจับปลาอย่างไม่ยั้งคิด แต่แล้วทันใดนั้นไฟสปอตไลท์ในมือก็ดับวูบลงอย่างกระทันหัน เหลือเพียงแสงไฟจากหน้ารถที่ส่องสว่างอย่างริบหรี่ ลุงฤทธิ์เดินขึ้นมาทรุดตัวลงนั่งกับพื้นดินแดงของถนนแกพยายามเขย่าไฟฉายแล้วก้มดูสวิตช์ก่อนที่แกจะตะโกนด่ากราดใส่ความว่างเปล่าว่าพวกมึงหวงนักหรอเอาไว้กินเองก็ไม่ได้จะหวงทำไมวะถ้าไม่ยอมให้กูจับปลาพวกนี้กลับไปกูจะทำให้ปลามันตายยกสระไปเลย และแม้ว่าคุณน้อยจะพยายามห้ามลุงแก ไม่ให้พูดจาท้าทายในสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ก็ดูเหมือนกับว่าคำเตือนของเธอจะไร้ความหมายเธอจึงเลือกที่จะเดินไปขึ้นรถเพื่อความปลอดภัยแล้วไม่นานนักคุณถิ่นก็ขึ้นมานั่งอยู่หลังพวงมาลัยมือข้างหนึ่งยังคงกำปืนเอาไว้แน่นส่วนลุงฤทธิ์ก็เดินมานั่งอยู่ที่บริเวณหน้ารถ ใช้แสงไฟหน้ารถเพื่อซ่อมสปอตไลท์ในมือ ซึ่งตำแหน่งของแกก็อยู่ห่างจากตัวรถไม่ถึง10 เมตรแต่บรรยากาศรอบตัวกลับทำให้ระยะนั้นดูไกลออกไปอย่างน่าประหลาดแล้วทันใดนั้นมันก็มีเสียงบางอย่างที่เคลื่อนไหวแผ่วๆดังขึ้นจากรอบบริเวณก่อนที่จะแผ่ขยายชัดเจนเป็นเสียงฝีเท้าหนักๆคล้ายกับมีคนกระโดดลงมาจากที่สูง แล้วก็มาหยุดอยู่ที่ข้างรถอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย คุณถิ่นรีบล้วงลงไปหยิบปืนจริงขึ้นมาจับไว้แน่นดวงตายังคงจับจ้องไปในความมืดนอกกระจกก่อนที่ทั้งคู่จะเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าปริศนาที่เริ่มออกตัววิ่งรอบรถ วินาทีนั้นคุณน้อยก็พยายามมองออกไปนะครับก่อนที่เธอจะเห็นลุงฤทธิ์ยังคงตั้งหน้าตั้งตาซ่อมไฟสปอตไลท์โดยไม่แม้ที่จะเหลียวกลับมามองเธอรีบกระซิบบอกคุณถิ่นว่าเราไม่ควรอยู่ที่นี่กันนานกว่านี้ ก่อนที่จะยกมือขึ้นไหว้แม่ย่านางรถแล้วเริ่มภาวนาในใจ ขอให้พวกเขาเดินทางออกจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัยพร้อมบนบานศาลกล่าวว่าจะนำไก่ต้มพร้อมกับพวงมาลัยมาถวายในช่วงเช้าหากทุกคนสามารถกลับถึงบ้านได้ภายในคืนนี้ แม้คำอธิษฐานจะจบลงแล้วแต่เสียงฝีเท้าที่วิ่งอยู่รอบรถก็ยังไม่จางหายทั้งคู่พยายามมองหาเจ้าของเสียงแต่กลับพบแค่เพียงความว่างเปล่า คุณถิ่นที่เห็นท่าไม่ดีจึงชวนคุณน้อยลงไปตามลุงฤทธิ์ที่ยังคงซ่อมไฟฉายไปด่าไปไม่หยุด แล้วจู่ๆขณะที่ลุงแกสบถด่าอยู่นั้นไฟสปอตไลท์ก็ติดขึ้นมาเสียซะดื้อๆลำแสงพุ่งตรงไปยังผิวน้ำในสระ แล้วภาพที่ปรากฏก็ทำให้คุณน้อยถึงกับผงะ เมื่อมีปลาตัวขนาดมหึมากระโจนขึ้นมาเหนือผิวน้ำ และทิศทางที่มันพุ่งขึ้นก็เหมือนจะพุ่งเข้ามาหาพวกเขา นั่นจึงทำให้คุณน้อยวิ่งกลับขึ้นไปบนรถทันที ทางลุงฤทธิ์ที่เห็นเหมือนกันก็ไม่อ้อยอิงนะครับแกรีบวิ่งตามคุณถิ่นกลับมาที่รถพร้อมตะโกนบอกให้รีบขับออกไปโดยเร็วที่สุด ไม่รู้ไฟมันติดเองได้ยังไง ลุงฤทธิ์พูดขึ้นพลางหอบหายใจทีๆขณะที่คุณถิ่นก็เร่งเครื่องออกไปจากพื้นที่แต่สิ่งที่รออยู่ข้างหน้ากลับเลวร้ายกว่าเดิมเพราะไม่นานนักพวกเขาก็พบว่ารถของพวกเขาวนกลับมายังหมู่บ้านเดิมอีกครั้งและไม่ว่าจะพยายามเปลี่ยนเส้นทางกี่หนสุดท้ายก็กลับมาที่สระน้ำแห่งเดิมราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังบังคับให้พวกเขาอยู่ที่นี่ต่อ คุณน้อยที่รู้สึกว่าตัวเองไม่อาจจะทนต่อความกดดันต่อไปได้อีกเธอจึงเอ่ยปากขอให้ลุงฤทธิ์และคุณทินรวมมือกันยกมือไหว้ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาพร้อมเอ่ยคำอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เมตตาเพื่อเปิดทางให้พวกเขากลับบ้านกันได้อย่างปลอดภัยซึ่งทั้งสองคนก็ยอมทำตามอย่างว่าง่ายนะครับ และหลังจากที่คุณถิ่นขับรถออกไปตามเส้นทางเดิมสิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้ทุกคนต้องประหลาดใจอีกครั้งเมื่อถนนเส้นเดิมที่ก่อนหน้านี้พาพวกเขาวนกลับเข้าหมู่บ้านซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันกลับแปลกตาออกไปและทอดยาวออกไปเรื่อยๆจนโผล่ออกสู่ถนนลาดยางที่มืดมิด เมื่อรถแล่นต่อไปตามทางได้สักพัก คุณน้อยก็เริ่มเห็นป้ายบอกทางตามปกติที่ปรากฏขึ้นตามริมถนนเหมือนเป็นสัญญาณว่าพวกเขาทั้งหมดกำลังกลับเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงอีกครั้ง ความอึดอัดที่กดทับมาทั้งคืนค่อยๆคลายลง คุณถิ่นหันมาถามย้ำด้วยน้ำเสียงจริงจัง ว่ากลับบ้านกันเลยนะไม่ต้องไปแวะหาที่ลงของแล้วใช่ไหม ซึ่งคุณน้อยก็ตอบกลับไปแบบไม่ต้องคิดนะครับว่ากลับกันเลยตอนนี้ไม่เอาอะไรแล้วจนกระทั่งในช่วงเวลาประมาณตี 4รถของพวกเขาก็มาจอดสนิทอยู่ที่หน้าบ้านในจังหวัดอุทัยธานี ความเหนื่อยล้าแผ่ซ่านไปทั้งกายและใจ ประกอบกับประสบการณ์หลอนในคืนนั้นก็ยังคงติดอยู่ในใจของคุณน้อยมาโดยตลอดจนกระทั่งหลายปีต่อมามันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณน้อยได้มีโอกาสนั่งรถผ่านถนนเส้นเดิมที่เคยเกิดเรื่องกับพวกเธอในตอนนั้นแล้วเธอก็ไปสะดุดตากับซอยซอยหนึ่งที่รู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นถนนเส้นเดียวกับที่ลุงฤทธิ์แกเสนอให้เลี้ยวเข้าไปในค่ำคืนนั้น แต่ตอนที่เห็นคุณน้อยกับคุณถิ่นก็ทำแค่เพียงมองผ่านนะครับและไม่มีใครเอ่ยปากชวนกันเข้าไปสำรวจเพราะต่างรู้ดีว่าบางสถานที่อาจจะดีกว่าหากปล่อยให้มันอยู่ในความทรงจำและจำแค่ว่ามันต้องเลี้ยวเข้าไปจากทางหลวงหมายเลข333ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณน้อยส่งเข้ามาจบ ตัวผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าสถานที่ที่พวกคุณน้อยพากันหลงเข้าไปมันเป็นสถานที่ที่มีอยู่จริงหรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากอำนาจของบางสิ่ง แต่เมื่อผมไปลองไล่ดูเส้นทางทั้งหมดและลองเปิดแผนที่เทียบกับระยะเวลาที่ใช้ขับรถก็คาดว่าจุดที่น่าจะตรงกับเส้นทางภายในเรื่องมากที่สุดน่าจะเป็นถนนช่วงรอยต่อระหว่างเขตจังหวัดอุทัยธานีและเขตจังหวัดพิจิตร ซึ่งพื้นที่แถบนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องเล่าลึกลับมากมายนะครับแล้วก็ยังมีหมู่บ้านเล็กๆที่กระจัดกระจายอยู่ตามแนวป่าและเชิงเขาจึงมีความเป็นไปได้ว่าหมู่บ้านที่พวกคุณน้อยหลงเข้าไป อาจจะเป็นหนึ่งในสถานที่เหล่านี้ก็เป็นได้และถ้าหากว่าท่านใดมีโอกาสขับรถผ่านทางหลวงหมายเลข333ในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนแล้วก็ ลองสังเกตข้างทางให้ดีๆนะครับหากคุณเห็นศาลไม้ขนาดใหญ่ที่ตั้งเด่นอยู่ปากทางเข้าและมีฝูงสุนัขจรที่นอนเรียงรายอยู่ข้างถนนคุณอาจกำลังเดินทางเข้าสู่ถนนเส้นเดียวกับที่พวกคุณน้อยเผชิญมาเส้นทางที่ไม่มีความแน่นอนว่าคุณจะได้กลับออกมาในเช้าวันรุ่งขึ้นหรือไม่ ก่อนจากกันไปในวันนี้ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่านสามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับและหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ